มันเปิดตรงนี้ใช่ไหม
เริ่มบอก นี่เป็นที่แล้วเนี่ย
โอ้นี่เป็นอันนี้แหละสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ฟาร์มจิ้งหรีดพี่สาวเหมือนเดิม และเข้ามาเอากรมธรรม์มาให้หลานค่ะพี่น้องเนี่ยโอ้ จิ้งหรีดนี้ใกล้จะได้เก็บแล้วนะ
กลางเดือน
กลางเดือนเมษาเนี่ยค่ะก็น่าจะได้เก็บแล้วเป็นฟาร์มจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงได้แบบมาตรฐานมากๆเลยนะคะเนี่ย ตัวกำลังใหญ่ ตัวกำลัง อันนี้กำลังออกไข่ เนี่ย พี่เขยแกจะ อยู่ที่ฟาร์มนี่แหละค่ะ อันนี้ อาชีพเสริมตอนนี้จะเป็นอาชีพหลักแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ นี่คือจิ้งหรีดที่เลี้ยงไว้ใน หลังบ้าน เลี้ยงไว้ที่หลังบ้านนะคะอันเนี้ย ค่ะ ข้างในนู้นก็จะเป็นที่เย็บผ้าที่พี่สาวทำอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะมีที่ล็อกแบบนี้กันเขาออกนะคะเนี่ย เปิดเข้าไปแล้วก็จะเห็นเนี่ยเขากำลังกินอาหารเนี่ยค่ะกำลังกินอาหารอยู่ค่ะเนี่ยตัวไข่เลยนะคะเนี่ยตัวมีไข่ในท้องเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ นี่คือ ฟาร์ม จิ้งหรีด ฟาร์มนี้จะอยู่ที่สายไหมซอย10นะคะสายไหมซอย10เนี่ยค่ะ เยอะมากอันนี้คือ อีกบ่อหนึ่ง เนี่ยค่ะเยอะมากเลย เนี่ยค่ะอาหารเขาก็อยู่เป็นกระสอบแบบนี้แหละค่ะมันเหมือนเป็นลำนะเป็นลำไหมพระต้น
อาหารจิ้งหรีด
เป็นอาหารของเขาเลยค่ะแล้วก็จะมีพวกผักเสริม พวกอาหารเสริมพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูตรงนี้ค่ะ โอ้ เปิดขึ้นมาแล้วไข่เต็มท้องเลยนะคะเนี่ย มีไข่เต็มไปหมดเลย คราวก่อนเราถ่ายมันยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ เป็นฟาร์มจิ้งหรีด นี่ค่ะอัดแน่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครอยากได้ไปจำหน่ายด้วยหรือว่า อยากจะ ทานจิ้งหรีดด้วยนะคะทักมานะคะทักมาได้เลย เป็นอาชีพเสริมที่พี่สาวกับพี่เขยพากันทำอยู่ที่หลังบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกฟาร์มหนึ่ง <laughs> นี่ก็เยอะค่ะเยอะมาก เนี่ยค่ะเขากำลังกินอาหารกันอยู่เสียงอาจจะเป็น จิ้งหรีดเสียงดังจิ๊ดๆเดี๋ยวนะคะเนี่ยโอ้โห เนี่ยค่ะ ก็น่าจะได้เก็บพร้อมๆกันนะเก็บพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะต้น
ไล่รถไฟ
จะอันนี้แบบค่อยๆทยอยเก็บมาค่ะ เนี่ยค่ะ ใครอยากจะ ได้ ไปบริโภคนะคะ หรือว่าไปจำหน่ายนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มสายไหมซอย10เขตสายไหมนะคะ สายไหมซอย10เขตสายไหมกรุงเทพนะคะ อันนี้เลี้ยงที่กรุงเทพนะคะ หลังบ้านเราก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นป่ากล้วย <laughs> เป็นสวนนะคะ เราเลี้ยงที่สวน ทีนี้เราจะมีอันนึงพ่อต้นไหนดูที่ไอ สัตว์เด็ดเราคือหนู มา <laughs> เรามีน้องหนู <laughs> ทุกวันนี้อาชีพพี่เผยก็เป็น <laughs> น้องหนูเลี้ยงน้องหนู น้องหนูน้องหรีด เนี่ยค่ะ
ยังไม่มาตรฐาน
นะ <laughs> นะพามาดูทางฟาร์ม เลี้ยงหนูเรานะคะ อันนี้เราก็จะให้เขาอยู่ในคอกส่วนตัวเลยนะคะไอตัวเนี้ย ไหนมีตัวใหญ่ๆไหม
นี่ปิดประตูด้วย
เนี่ยค่ะเราก็จะเป็น
นี่เข้าไปไม่ทัน ปิดไปเลยปิดไปเลยดันเอง
ที่ล็อก นี่ตัวใหญ่มาก อันนี้มาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
อันนี้ใกล้เก็บแล้ว
โอ้ บ่อเนี้ย เห็นไหมคะโอ้โหเยอะมากเลยทุกคน สุดยอดเลย จ้ะ มีหลายบ่อค่ะ ก็จะเป็นบ่อแบบนี้นะคะถึงช่วงที่เรา จัดจำหน่ายให้ลูกค้า เราก็จะให้ลูกค้า แพ็คส่งให้ลูกค้านะจัดจำหน่ายให้ลูกค้าเราก็เนี่ยค่ะ มีแช่แข็งแพ็คให้ใครอยากจะโอ้โหใครอยากจะ รับประทานนะคะ ทักมาหรือว่าใครอยากจะเอาไปจำหน่าย ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้เบิ่งฟาร์มหมู ฟาร์มหนูโอ้โหนี่ยิ่งตัวใหญ่มีทุกบ่อนะคะ มีทุกบ่อ เนี่ยค่ะเขาเรียกหนูพุกใช่ไหม หนูพุกเขาต้นนะ ไป เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เขาหลบอันนี้กำลังคลอดลูก
นี่เอาลูก นะลูกดูดิ้นดูดิ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นลูกมัน
เนี่ยมันคลอดลูกตัวเล็กๆนะคะนี่เนี่ยเห็นนะคลอดลูกตัวเล็กๆเนี่ย
มันกำลังโต
กำลังโตอันนี้คือ บ่อเลี้ยงหนูนะคะ ที่อยู่ใน ห้องที่เราทำเลี้ยงไว้ต่างหากนะคะ เป็นอาชีพเสริมนะคะ สามารถทำรายได้ได้อยู่นะคะ อันนี้พี่เขาก็ early เกษียณอายุอะไรนะเกษียณงานเนาะ เราเลยทำเสริมทำไปทำมาก็ โอเคอยู่นะคะเนี่ย ถ้า เพื่อนๆสนใจทักมาได้เลยนะคะ แต่เราออนซอนนี้มากๆเลยอะค่ะนี่ออนซอนมากๆเลยจิ้งหรีดเนี่ยค่ะ หนูก็จะเป็นการจับเป็นช่วงๆลูกค้าจะสั่งเข้ามาตามออเดอร์นะคะ พี่แกก็ เลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะคะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของ เราก็จะมีฟีดใส่ช่อง ให้ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดลูกค้า จะเอาไปจำหน่ายด้วยก็ทักมาได้เลยนะคะ นี่คือ เยอะมากกำลังไข่เลยเนาะพระต้นนะ จะมีอะไรจะอันนี้ไหม มีอะไรจะคุยไหม
ไม่มี
ท่านผู้เชี่ยวชาญ จากพนักงานบริษัทญี่ปุ่น
ไม่มี
<laughs> early เกษียณนะคะคืออายุ retire นะตามอายุงานนะคะก็ ตอนนี้พี่เขาก็มาทำเป็นอาชีพเสริม แต่ก่อนทำอาชีพเสริม ตอนพอ early งานมาจากบริษัททางญี่ปุ่นแล้วก็เลยเอาหลังบ้านเนี่ยค่ะเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงน้องหนูนะคะ และส่วนหนึ่งเราก็รับผลิตเสื้อยืดเสื้อผ้าแล้วก็ผลิตกางเกงออกจำหน่ายนะคะ อันนั้นก็จะเป็นที่โรงเย็บผ้าของเราอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาดูกันว่า น้องหนูน้องหรีดของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเก็บคราวนี้แล้วเนี่ยเราจะได้เยอะมากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วงนี้กำลังวางไข่ให้เขาอันนี้ก่อนแล้วกลางเดือนเราค่อยมา เก็บเขาอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาต่อนะคะ เนี่ยพอเราเข้ามาในบ้านนะคะ อันนั้นจะเป็นจิ้งหรีด นะพ่อต้นนะคะ พี่เขยกำลังคุกคีกับน้องหรีดน้องหนูนะคะ ส่วนในบ้านนี้เราก็จะเป็น เย็บกางเกงนี่จะมีผ้านะคะ มีผ้าเย็บแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย เย็บกางเกงเนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้พี่สาวยังไงไม่จอย <laughs> สวัสดีกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่สาวกำลังทำงานอยู่
กำลัง
อันนี้ทำอะไรนะพี่
กระเป๋าไก่
อันนี้อ๋อ อันนี้เราผลิตกระเป๋าไก่ด้วยนะคะ <laughs> กระเป๋าไก่ตีเนาะ
ไก่ชน
ไก่ชนเนี่ยพี่สาวกำลังนั่งทำผลิตกระเป๋าไก่ชนอยู่ค่ะ พอเดินออกมาเสร็จนะคะ อ่ะก็จะเป็นร้านของชำแล้วค่ะ อันนี้ลูกค้ามาก็ ทำกับข้าวให้อะไรให้นะคะ เนี่ยคือจะเป็นพวกร้านของชำเข้ามาในซอยมีกินมีอาหารตามสั่งกินค่ะ อันนี้คืออะไรเนาะ ว้าว อันนี้คือ เบียร์แบบวุ้นเป็นวุ้นนะคะ เป็นวุ้นวุ้นนะคะ อันนี้เป็นวุ้นนะคะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารตามสั่งที่พี่สาว ทำอยู่นะคะ ก็ อย่างนี้ล่ะค่ะ ต้องสู้กันจริงๆค่ะชีวิตเนาะ ส่วนกางเกงนะคะ กางเกงก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ กางเกงก็จะผลิตขายอยู่หน้าบ้าน วางขายอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ อันนี้กางเกงเด็ก กางเกงเด็ก กางเกง เด็กโตหน่อยนะคะ เด็กโตหน่อย เนี่ยค่ะ ตัวละ29 บาท 39 บาทนะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นกางเกงผู้ใหญ่ สีไม่ตกนะคะ สีไม่ตกนะคะ สีไม่ตก อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า มือถือ กันเปื้อนเนี่ยค่ะ ก็เป็นที่ผลิตกางเกงให้ลูกค้านะคะ ก็จะรับ ไปขายด้วยนะคะ เราก็ผลิตขายด้วย แล้วก็ขายที่บ้านด้วย ขาย ให้ลูกค้าต่างหากด้วยนะคะจะถ้าสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้เราเข้ามาหาพี่สาวอีกวันหนึ่งนะคะ พอดีเอางานกรมธรรม์ไปส่งลูกค้า แล้วก็ค่อยกลับมาหาพี่นะคะ ส่วนนี้นะคะก็ยังมีข้าวเกรียบอีสานนะคะ อันนี้ย่างไฟเนี่ยค่ะข้าวเกรียบอีสาน ค่ะ ยังไงก็ฝาก ทักทายกันฝากติดตามกันด้วยนะคะจ้ะเนี่ยก็เดี๋ยวเราเข้าไปทำงานต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปบุญศรีฟาร์มเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตมาให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทางฟาร์มเรานะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ